สวัสดีค่ะผู้ปกครองทุกท่าน ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่โรงเรียนสารสาสน์วิเทศหนองแขม Welcome to สารสาสน์วิเทศหนองแขม School พลังขับเคลื่อนนโยบายสู่เป้าหมายแห่งความสำเร็จ ทางโรงเรียนของเรามุ่งเน้นที่จะพัฒนาทั้งสี่ด้าน ดังต่อไปนี้ หนึ่ง ด้านการบริการ สอง ด้านสถานที่ สาม ด้านการเรียนรู้ สี่ ด้านบุคลากร โดยยังคงยึดหลัก เก่งดี มีความสุข ด้านการบริการ การต้อนรับ ความประทับใจ การยิ้มแย้มแจ่มใส รวมไปถึงการพูดจาไพเราะ เหล่านี้ล้วนแล้วจะทำให้ผู้ปกครองเกิดความประทับใจในโรงเรียนของเราค่ะ ด้านต่อมาด้านสถานที่ไม่ว่าจะเป็นภายนอกหรือภายในอาคาร ความสะอาดสวยงาม ความปลอดภัยที่เอื้อต่อการเรียนรู้ล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่เรามุ่งเน้นมาตลอดนะคะ เพื่อให้เด็กนักเรียนเกิดการเรียนรู้ที่ดียิ่งขึ้นไป ต่อมาในด้านของผู้เรียน เก่ง เราจะนำหลักของพลังห้าด้านมาพัฒนาให้กับเด็กนักเรียนของเรา แก่ พลังการอ่านเด็กสามารถอ่านตามได้ในระดับชั้นอนุบาลปีที่หนึ่ง อ่านสะกดคำได้ในระดับชั้นอนุบาลปีที่สอง และสามารถอ่านเป็นประโยคได้ในระดับชั้นอนุบาลปีที่สาม มาจะเป็นพลังในเรื่องของการพูด นักเรียนสามารถเล่าประสบการณ์เดิมหรือสิ่งที่พบเห็นได้ มาในส่วนของพลังการเขียน เด็กสามารถเขียนตามได้ เขียนในสิ่งที่เรียนรู้ และเขียนได้อย่างเหมาะสมกับวัยของตนเอง พลังต่อมาคือพลังสมอง เราจะนำกิจกรรม บี บี แอล เข้ามาช่วยพัฒนารวมไปถึงกิจกรรมเกมลับสมองต่างๆ และจิตตคณิตเข้ามาเพื่อฝึกฝนเด็กของเราให้เกิดศักยภาพมากยิ่งขึ้น ต่อมาในส่วนของพลังการนำเสนอ เด็กสามารถนำเสนอผลงานของตนเองได้ โดยบอกเนื้อหาจากประสบการณ์เดิมที่ตนเองได้เคยพบเจอ ในส่วนของทักษะและการดำรงชีวิต เด็กๆ จะเกิดทักษะและการดำรงชีวิตต่างๆ เกิดขึ้นได้จากการร่วมทำกิจกรรมต่างๆ ได้ลงมือปฏิบัติและได้ลงมือกระทำในกิจกรรมนั้นๆ อันเอื้อต่อการเรียนรู้ของนักเรียน เด็กได้ปฏิบัติกิจกรรมที่ชอบ ก็จะเกิดความประทับใจ ความสนุกสนาน รวมไปถึงความเพลิดเพลิน ทำให้มีความสุข และอยากที่จะมาโรงเรียน ทักษะทางสังคมและการดำรงชีวิต นักเรียนจะได้รู้จักการปฏิบัติตามกฎกติกา รู้จักที่จะอยู่ร่วมกันกับผู้อื่น ได้อย่างสงบสุข และมีระเบียบวินัย ด้านบุคลากร ครูทุกคนจะต้องมีคุณสมบัติสิบนัก เพื่อให้เป็นที่รักของนักเรียนรวมไปถึงผู้ปกครอง เริ่มจากนักรัก ครูจะต้องมีความรักเด็ก นักเล่น ครูจะต้องเล่นกับเด็กได้อย่างสนุกสนาน นักร้อง ครูจะต้องเป็นผู้ที่สามารถร้องเพลงเด็กได้ โดยเพลงถือว่ามีความสำคัญกับเด็กในระดับปฐมวัยเป็นอย่างมาก นักต่อมาคือนักรำ ครูจะต้องสามารถเคลื่อนไหวร่างกายประกอบจังหวะได้ ในส่วนของนักฝัน ครูจะต้องสร้างจินตนาการให้กับเด็ก ต่อมาคือนักเล่า ครูจะต้องสามารถเล่านิทาน เล่าเรื่องราวต่างๆให้เด็กฟังได้ ต่อมาคือนักคิด ครูจะต้องคิดกิจกรรมต่างๆ เพื่อให้เด็กอยากที่จะเรียนรู้สิ่งต่างๆ นักต่อมาคือนักแต่ง ครูจะต้องมีความสามารถในการแต่งเรื่องราวต่างๆ เช่นนิทาน ต่อมาคือนักทำ ครูจะต้องเป็นผู้ลงมือกระทำสิ่งต่างๆ อย่างไม่หยุดนิ่ง เพื่อพัฒนาศักยภาพของเด็กของเราให้มีคุณภาพยิ่งๆขึ้นไป และนักสุดท้ายคือนักพัฒนา โดยครูจะต้องเป็นผู้ที่รู้จักพัฒนาตนเองอยู่เสมอ และไม่ย่อท้อต่อการเรียนรู้สิ่งต่างๆ ปฏิทินแห่งการขับเคลื่อนนโยบายสู่เป้าหมายแห่งความสำเร็จ เราเริ่มจากการวางแผนการปฏิบัติงาน โดยการประชุมวางแผนงาน ด้านบริการ ด้านอาคารสถานที่ ด้านการเรียนรู้ ด้านบุคลากร และรวมไปถึงการวัดและประเมินผล ตัวชี้วัดในความสำเร็จมีดังนี้ ด้านบริการ ด้านอาคารสถานที่ ด้านผู้เรียน และด้านบุคลากร ด้านการบริการ เริ่มจากบุคลากรจะต้องมีบุคลิกภาพที่ดี ยิ้มแย้มแจ่มใส พูดจาไพเราะ ครูจะต้องสื่อสารกับผู้ปกครองได้อย่างมีความนุ่มนวล และเป็นกัลยาณมิตรที่ดี ให้ความใส่ใจและให้ความสำคัญกับทุกๆปัญหาที่เกิดขึ้น โดยไม่นิ่งนอนใจและพร้อมที่จะช่วยเหลือสิ่งต่างๆให้กับผู้ปกครอง ตัวชี้วัดด้านต่อมาคือด้านสถานที่ สถานที่จะต้องมีความสะอาด ร่มรื่น สวยงามทั้งภายในและภายนอกอาคาร ซึ่งต้องเอื้อต่อการเรียนรู้ให้กับเด็กของเรา ทำให้เกิดความรู้สึกอบอุ่น ปลอดภัย โรงเรียนเปรียบเสมือนบ้านหลังที่สอง ตัวชี้วัดแห่งความสำเร็จในด้านบุคลากร เราจะใช้สิบนักในการเป็นตัวชี้วัด ดังที่ได้กล่าวอธิบายไปแล้วข้างต้นค่ะ ต่อมาตัวชี้วัดแห่งความสำเร็จด้านผู้เรียน เก่ง เด็กจะต้องมีความเก่งในวิชาการ สามารถอ่านออกเขียนได้ ดี เด็กจะต้องรู้จักกฎกติกาการอยู่ร่วมกับผู้อื่น มีความสุข เด็กจะต้องเกิดความสนุกสนาน และมีความสุขในการเรียนรู้กิจกรรมต่างๆที่โรงเรียน รวมไปถึงที่บ้าน ทางโรงเรียนของเรากราบขอบพระคุณผู้ปกครองทุกท่าน ที่ให้ความร่วมมือที่ดีเสมอมากับโรงเรียนของเรา และเราหวังอย่างยิ่งว่าท่านผู้ปกครองจะให้ความร่วมมือที่ดีอย่างนี้สืบต่อไป ขอขอบพระคุณค่ะ